กลุ่มไซเคิลครอสบ้านทุ่งกบินนะครับร่วมกับเทศบาลตำบลคลองพลูบริษัทซูซูกิครับจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์วิบากไซเคิลครอสหารายได้มอบให้กับโรงเรียนวัดทุ่งกบินครับ เมื่อวานนี้ณสนามแข่งรถชั่วคราวนะครับบ้านทุ่งกบินตำบลคลองพลูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีกลุ่มไซเคิลครอสบ้านทุ่งกบินนำโดยนายสุพจน์เชื้อสายนักกีฬาแข่งรถไซเคิลครอสร่วมกับเทศบาลตำบลคลองพลูบริษัทไทยซูซูกิโชแกซี่ API Tech น้ำมันเครื่อง YB Alloy นิตยสาร Extreme Motorsport และชาวบ้านทุ่งกบินได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาแข่งขันรถจักรยานยนต์วิบากไซเคิลครอสการกุศล VIP Motocross and Cycle Cross Meeting ครั้งที่ 1 หาเงินทุนมอบให้กับโรงเรียนวัดทุ่งกบินเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนและจัดเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน โดยนายสมชายนาสวนนายกเทศมนตรีตำบลคลองพลูเป็นประธานเปิดงานสจ.ณรงค์ฐานธรรมสจ.เขต 2 อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีผู้ใหญ่บ้านคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดทุ่งกบินจากนั้นมีการประมูลสิ่งของเพื่อนำรายได้เข้ากองทุนเงินซื้อสิ่งของต่างๆได้รับการบริจาคจากทีมแข่งและนักแข่งที่เข้าร่วมทำบุญการกุศลการจัดการแข่งขันไซเคิลครอสในครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากนักกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์วิบากในภาคตะวันออกต่างมาร่วมทำการแข่งขันกันเป็นจำนวนมากเป็นการนัดพบปะกันนะครับของนักแข่งในช่วงระหว่างการพักรอการแข่งขันไซเคิลครอสชิงแชมป์แห่งประเทศไทยปี 2012 ในวันที่ 5 สิงหาคม 2555 ณ สนามอ่างเก็บน้ำหนองน้ำเขียวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีในทุกปีนักกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์วิบากและทีมแข่งจะมารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคม ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชาวบ้านในท้องถิ่นมาชมกันหลายพันคนนะครับบรรยากาศเป็นที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานจากการจัดการแข่งขันได้หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับจะมอบเงินให้กับอาจารย์ไพจิตรวรวาทเวทมนต์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งกบินประมาณ 130,000 บาท